สวัสดีครับผมเพนนะครับ วันนี้เราจะมาตกปลาช่อนกันเหมือนเดิมครับ โดยสินค้าตัวใหม่ของทาง mahseer Tackle คือ Jig-a-Rig เนี่ยครับลองดูนะครับ Jig-a-Rig เดี๋ยวเรามาดูว่าส่วนประกอบของตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ โอเคมาแล้ว Jig-a-Rig ตัวนี้เนี่ยประกอบด้วยตะกั่ว ทรงยาว เวลา ตกไปในสวะและหินเนี่ยเขาสามารถจะยกหลบได้โดยที่ไม่ติดหิน แล้วก็ที่ให้มานี่ก็คือ solid ring ที่แข็งแรงมาก ติดมากับตัวเบ็ดแล้วก็ตะกั่ว ส่วนตัวเบ็ดนั้นก็เป็นตัวเบ็ดรุ่น Extra นะครับแข็งพิเศษ ขนาด 2O เวลาผมตกปลาช่อนเนี่ยส่วนมากเนี่ยเวลาเดินไปผมไม่ค่อยพกสวิงหรืออะไรครับผมจะถนัดยกขึ้นมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เบ็ดที่แข็งแรงอย่างเงี้ยสามารถลากปลาหรือดึงปลาขึ้นมาได้เลยโดยง่ายครับบางทีตลิ่งสูงสวิงไม่ถึงอะไรอย่างนี้ก็ลองดึงขึ้นมาได้เลย ลองมาประกอบกันดู ก็ ง่ายๆครับใส่กริปก็ได้ใส่กริปเนี่ยหรือว่า จะผูกสดเลยก็ได้ครับเข้าไปที่ solid ring ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนเหยื่อที่จะใช้วันนี้ก็จะเป็น Geecrack Bead Crawl ขนาด3นิ้ว นี่ครับ เป็นกุ้งนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ตีในการ street fishing ประจำอยู่แล้ว แต่วันนี้เราจะมาลองใช้กับ Jig-a-Rig ดูว่าจะให้ผลเป็นยังไงบ้างเพราะว่า บางที่ปลาก็คงคุ้นเคยกับเหยื่อมากพอสมควร จะ Texas rig เอยก็ดีเอย เรามาลองอะไรแปลกๆกันดูครับว่า มันจะกัดไหม วิธีการเกี่ยวก็เหมือน Texas rig ทั่วไปครับ เกี่ยวเข้าที่หัวปุ๊บ บิดออก นะครับ เสร็จแล้วแค่นี้เอง ซ่อนเกสรเข้าไปในตัวเหยื่อนี่ครับ Jig-a-Rig เวลาเจอก็จะเป็น จึง จึงนะครับ เดี๋ยวเราไป ทดสอบกันดีกว่าครับว่ามันจะกัดไหมตัวนี้ กัดแล้วพี่ ปลาช่อนตัวเล็กนะครับกับ เหยื่อ jig rig ครับ แล้วก็ bead crawl ครับนี่ขาดเลยวัดแรงไปหน่อยครับส่วนคันนี่ Geecrack Trick Rider 62 นะครับวัดปลามั่นใจครับผม ตัวเล็กนับหนึ่งหมดนะครับนี่ jig rig ตัวนี้ผลงานใช้ได้จริง เหยื่อ bead crawl สีทองโหกินกล้ามไปด้วยสงสัยอร่อยจัดครับ กลับไปหาแม่มานะแป๊บนึงนะ ปล่อยนะครับ เรามาตกกันต่อครับ เรียกกันปลาขึ้น ลองมาตีดูจะเอาไหม โทษ ไม้เดียวครับ นี่ครับ jig rig ครับ กับ bead crawl เหมือนเดิมนะครับสีทองวันนี้ทำงานได้ดีมากเลยตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เนี่ย jig rig วัดเข้ามุมเต็มๆเลยครับ คันเหมือนเดิมครับ Geecrack Trick Rider 62 วัดได้มั่นใจจริงๆครับ เดินเหยื่อเล็กๆเดินเหยื่อจุ๊บจิ๊บสบายๆครับเหยื่อเล็กแค่ไหนก็ เคาะสนุกครับ โอเคครับ
よいしょー。イエーイ。やりました。
ครับโชว์คู่เลย นี่ Jig-a-Rig J-Rig 2ตัวเลยครับ ไล่กันมาเลยนะครับแล้วก็ของอายะเขาจะใช้เป็นเหยื่อไจโรสตาร์ครับ Geecrack Gyrostar กับ J-Rock รุ่น 3.5 กรัม J-Rig ครับ J-Rig Jig-a-Rig ของผมก็ Jig-a-Rig 3.5 กรัมเหมือนกันกับ Beach Crawl ครับขาดไปแล้วเพราะว่าปลามันกัดแรงนะครับอร่อยเกินปลาเลยชอบกินกล้ามครับ เนี่ยครับเก่งนะ
Finally สุดท้าย
สุดท้ายในที่สุดก็ได้ในที่สุดนะ
<laughs>
เดี๋ยวมาทำการปล่อยปลานะครับปล่อยทีละตัวก็ได้ครับ เอาตัวใหญ่ๆมานะ อายะมาแล้วให้ อายะใหญ่นะเนี่ย ไจโรสตาร์
Rosta.
ยังไม่ปล่อยเลยครับอร่อยสงสัยอร่อยครับ อร่อยมากครับ ไปนะ โอเคเรามาตกกันใหม่นะอายะสู้ๆ โอเค นะครับ มูนเคอรี่ นี่ครับ ได้มาอีกตัวนะครับกับ Geecrack Moon Curry ครับ Moon Curry กับ หัวจิก mahseer tackle 3 กรัมนะครับ ว้าวว้าวว้าวดิ้นมากดิ้นมาก ปลาขนาดนี้กัดมันเลยครับอยู่กินเข้าไป Moon Curry อยู่ในปากนะครับ สรุปว่า ใช้ได้ทุกตัวครับเหยื่อของ mahseer tackle แล้วก็ อุปกรณ์ของ mahseer tackle เป็นอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานนะครับ สำหรับปลาบ้านเราแล้วก็เมืองนอกก็ได้ครับ นี่ดูชัดๆนะครับ โอ้